ขั้นตอนต่อมานะครับอ่านี่นะครับ เราจะมาเตรียมนะครับ ก็คือเราจะมีเตาไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะเตาไฟฟ้า เอาไว้ปิ้งแผ่นอะคริลิกแผ่นนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำกระจกนะครับนี่นะครับเตาไฟฟ้า แล้วก็จะมีนี่นะครับ น้ำยานะครับ แล้วก็มีเครื่องตัวนี้เครื่องอบนะครับ ก็เป็นเครื่องอบเล็บนะครับ แล้วก็จะมีตัวกดนะครับ ตัวกดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีปั๊มลมนะครับแบบนี้นะครับ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ นะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ เตาร้อนก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น แผ่นหนึ่งมิลนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ที่เราตัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวบล็อกตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เอาบล็อกตัวนี้นะครับ มาใส่ นะครับ นะครับ มาใส่เพื่อที่จะกดนะครับนี้นะครับ กดแบบนี้ลงไปนะครับเดี๋ยวเราต้อง เอาแผ่นอะคริลิกอันนี้นะครับ ไปลนไฟก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการจับก็จับแบบนี้นะครับ ก็ปิ้ง ดูการลนนะครับ นะครับ อย่าแช่นานนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด ฟองอากาศนะครับ ถ้าเราแช่นานๆนะครับ นี่ก็พลิกไปพลิกมานะครับ พอมันอ่อนตัวแบบนี้นะครับ ลักษณะ เด้งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้กดนะครับ บล็อก กดลงไปนะครับ แบบนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดปั๊มลมครับ ปั๊มลม ปั๊มลมก็จะมีสวิตช์อยู่นะครับ เปิด จากนั้นเราก็มาเตรียมอีก ฝาหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ประมาณสักสามสิบวินะครับ ดันขึ้นนะครับ ดันอันนี้ขึ้น นะครับ ก็จะได้นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้นะครับ เอามาดีกับตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ได้ฝาแล้วนะครับ นี่ครับแบบนี้ ต่อมาก็อีกฝาหนึ่งนะครับ ก็ลนไฟนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำยา แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้กดนะครับ ต่อมามันจะเหลือแกนอันนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ลอกกระดาษออก แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลนไฟนะครับ อันนี้ก็ดันขึ้นปึ๊บ ดีดนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ต่อมาแล้วก็พระมาวางนะครับ แล้วก็ เอาแผ่นอะคริลิกนะครับไปลนไฟ อันนี้จะ เป็นแกนหนาประมาณ สองจุดห้า นะครับ ถึง สาม มิลได้นะครับ ส่วนฝาก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ เอามากดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราเอาแกนกลางเข้านะครับ วิธีการวางนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับวางแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ แบบนี้ ประคองไว้แบบนี้นะครับ สังเกตว่าพระ มันมีห่วงใช่ไหมฮะ แล้วก็จับมาวางข้างบนนี้ก็ได้ แบบนี้ นี่นะครับ เพราะว่าห่วงมันจะ ถ้าเราวางสังเกตเห็นไหมฮะ มันจะมีห่วงแบบนี้นะ เราก็มาวางกับที่มันเป็นรูนะครับ ตอนนี้มันเป็นรูนะครับ มาวาง มันก็จะเรียบนะครับ กดได้ง่าย จากนั้นเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็มาเดินน้ำยานะครับ อันนี้ลนมากเกินนะครับ ฟองอากาศขึ้น แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เราจะมาเดินน้ำยากันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะครับ นี่นะครับ คือเราจะมีน้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยา กับพระ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ โดยใช้ แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ใส่ขวดน้ำนะครับแบบนี้นะครับ แอลกอฮอล์ร้อยนะครับ ฉีดใส่ผ้า แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แบบนี้ มันก็เช็ดฝาด้วยนะครับ ฝาจะได้ใสๆครับ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เดินน้ำยานะครับ เราก็เตรียมกิ๊บหนีบผ้านะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการเดินนะครับ หยดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ วางนะครับ นิ้วโป้งก็บีบแบบนี้นะครับ เล็งให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรง จากนั้นใช้กีบกิ๊บนะครับ หนีบเข้าด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็หนีบ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ ดูนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราเข้าเครื่องอบนะครับ ตั้งไว้ประมาณสามสิบวินะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ ฝาหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดฝาอีกทีนึงนะครับ ฝาหลังนะครับแล้วก็เช็ดฝา จากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้น้ำยานะครับ อ่านะครับเราตรงนี้ หยดรอบๆนะครับ ตรงขอบๆนะครับ แล้วก็ เอามาวางลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องตรวจเช็คดูฝานะครับเผื่ออาจจะมีขนแมวหรืออะไรติดนะครับอย่างนี้ครับหรือเศษผ้านะครับ แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งกดนะครับ ประคองไว้เฉยๆนะครับแบบนี้นะครับ อ่าก็ใช้กิ๊บหนีบด้านบนนิ้วชี้เอาออก แบบนี้นะครับได้แล้วนะครับ แล้วก็เล็งให้หน้าหลังมันเท่ากันนะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ข้างล่างแบบนี้ แบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับ ก็อบเครื่องได้เลยนะครับแบบนี้ สามสิบวิ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตัดด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับ อ่านี่ประมาณนี้ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะไปตัดด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับ